Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, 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 go.
สวัสดีชาวรถคนครับ วันนี้เรามากับ Lotus ELETRE R นะ รหัส R ของเจ้า Hyper SUV คันนี้คือการบ่งบอกว่าคันนี้คือตัวท็อปสุดแรงสุดครับ เดี๋ยวมารีวิวให้ดูว่าคันนี้เขามีอะไรมั่ง เริ่มจากด้านหน้า ด้านหน้าครับเขามีชั้นเชิงมาก จะมาเป็น 2 ชั้นนะ ชั้นบนที่แหลมออกมาอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีไฟด้านบน แล้วก็ชั้นล่างที่หุบเข้าไปอย่างนี้ครับเขาจะทำเป็นแบบดำเงามา ซึ่งจะตัดกับตัวสีเหลือง จะบอกก่อนว่าสีเหลืองอันเนี้ยถ้าเป็นตัวรหัส R เนี่ยจะมากับตัวรถเลยครับไม่ต้องเพิ่มเงิน แต่ว่าถ้าซื้อตัวรหัส S เนี่ยจะต้องเพิ่มเงินสำหรับสีเหลืองนะ แล้วก็ด้านล่างครับ ชุดตรงนี้เขาจะมีหกเหลี่ยมเหมือนรังผึ้งอย่างเงี้ยเรียงกันออกมา ตรงนี้จะเป็นช่องระบายอากาศครับ เป็นช่องระบายจริงๆ แล้วก็ความสามเหลี่ยมตรงนี้คือเล่นกับความเป็นโลโก้ของเจ้าโลตัสครับ เจ้า ELETRE มองจากด้านหน้า ด้านข้าง ด้านท้าย ดูแทบไม่ออกเลยว่าคันไหนเป็น R หรือเป็น S ดูเป็นตัวนี้ครับ จะเป็นครีบที่เป็นตัวคาร์บอน จะมีครีบหน้า กระจกมองข้าง แล้วก็ตรงชายด้านหลัง แต่ว่าเอาจริงๆ ถ้าสมมติซื้อรหัส S เนี่ยแล้วก็เพิ่มเงินอีกสัก 240,000 ก็ได้เจ้าคาร์บอนตัวนี้เหมือนกันครับ ตรงกลางครับ เป็นโลโก้โลตัสในวงกลมขนาดใหญ่ แล้วก็คันนี้มีกล้องด้านหน้า คันนี้เป็นกล้อง 360 แหละ กล้องเขาเยอะมากเลย แล้วก็ไฟครับ ไฟมา 2 ชั้น ข้างบนเนี่ยจะเป็นแฉกตัว L ลงมาสวยมาก และตัวไฟเลี้ยวของเขาอ่ะ เวลาเราเปิดอ่ะเขาจะไล่ไปครับ แล้วก็ตรงนี้จะมีไฟอีกชั้นหนึ่งด้านล่าง คืออย่างที่บอกอ่ะ คันนี้เขาเล่นมิติของเขาด้านหน้า จะมาฉลับมาอย่างนี้ มีไฟเป็น 2 ชั้นครับ และนี่เห็นครีบระบายอากาศตรงนี้ไหมครีบตรงนี้เป็นครีบจริง นี่ นิ้วออกมาตรงนี้ละ คือครีบตรงนี้เขาไว้ระบายอากาศ มันโปร่งเข้าไปครับ แล้วก็ทะลุผ่านตรงล้อไป เซ็นเซอร์หน้ามีมาให้ครับ มาดูซุ้มล้อดีกว่า คันนี้ซุ้มล้อมาแบบเมื่อคือมาเลย แล้วก็ตัดดำเงามาให้ สวยมากครับ สีดำเงาอ่ะ มันรับกับตัวถังสีเหลืองตรงนี้ แล้วก็ล้อครับ ไซส์เนี้ยจะเป็นไซส์ที่เป็นออปชันนะ จะเป็นล้อไซส์23ครับ ล้อลายนี้สวยมาก จะเป็นสีเงินตัดกับตัวของคาร์บอน ล้อลายนี้จะเป็นลาย diamond cut ครับ ก็เพิ่มเงินอีก 280,000ครับ สิ่งที่ชอบอีกอย่างหนึ่งคือ การบุซุ้มล้อเขามาเนี่ยเขาจะบุวัสดุที่มันกันเสียงมาให้ แล้วก็ยางครับ ไซส์ที่เขาให้มาเนี่ยจะเป็น 275 35 R 23 นะ ยางที่ให้มาจะเป็น Pirelli P0 ที่เป็นยาง EV ด้วย เพราะว่ารถคันนี้ต้องใช้ยางของเขาโดยเฉพาะครับ Pirelli คันนี้ที่ให้มาติดรถอะไม่ต้องเพิ่มเงิน แต่ถ้าจะเพิ่มเป็น P0 Corsa อันนั้นเพิ่มอีก 47,000ครับ คือรถคันนี้เป็นรถ EV ที่มีน้ำหนักเยอะ ถ้าสมมุติว่าเราติดออปชันยัดไปจนเต็มเนี่ย น้ำหนักเขาประมาณ 2,700 กิโลครับ ยางอันนี้ต้องเป็นยางที่เป็น extra load นะ รองรับน้ำหนักได้มากๆครับ แล้วเบรกหน้าครับ จะมากับก้ามเบรกสีดำแล้วก็มีโลโก้โลตัสสีเหลืองนี้ สวยมาก แล้วก็จานเบรกคือขนาดเมื่อคือมาเลย อันนี้จะบอกว่ารถเขาแรงมาก พลังของเขาเนี่ยอยู่ที่ 905 แรงม้ากับแรงบิดอีก 985 นิวตันเมตร แต่ถามว่าเบรกเนี้ยโอเคไหมกระชับมากครับ ด้านข้างครับ เห็นอันนี้ไหมนี่คือช่องอะไร อันนี้คือตัว LiDAR ครับ LiDAR ด้านข้าง เพราะว่าด้านบนของเขาเนี่ยก็จะมีตัวนี้อีก จะเป็น LiDAR ที่อยู่ด้านบนด้านหน้า ถ้ารถออกตัววิ่งออกไปตรงนี้ก็จะป๊อปขึ้นมาครับก็ช่วยเราได้เยอะมากเลยแล้วก็ตรงด้านข้างตรงนี้จะมีกล้องอย่างที่บอกว่าคันนี้จะมีกล้องรอบคันเยอะมากตรงนี้ก็มาอีกจุดหนึ่งแล้วตรงนี้ครับตอนที่รถคันนี้จอดที่โชว์รูมอ่ะมีคนแซวว่าแบบเฮ้ยรถคันนี้เป็นไรอ่ะบุบเข้าไปเหรอไม่จะเป็น flow ระบายอากาศครับเมื่อกี้ด้านหน้ามีรูเบลเลอร์ใช่ไหมตรงนี้ด้านหลังอ่ะก็เป็น flow ที่ระบายอากาศมาตรงนี้ครับกระจกมองข้างครับนี่มีกล้องมาอีก2ตัวตัวนี้กับตัวด้านล่างแล้วตรงนี้ครับคาร์บอนชุดนี้ที่บอกมากับตัว R เหมือนกับชิ้นด้านหน้านะแล้วก็มีด้านข้างตรงนี้เสาครับเสา A จะตัดดำเงามาตรงนี้คันนี้ไม่ได้เป็นหลังคากระจกนะจะเป็น hardtop ดีดีสำหรับอากาศเมืองไทยแล้วก็ตรงนี้ครับ rack หลังคามีมาให้รองรับน้ำหนักได้100กิโลเสา B ครับเป็นแบบดำเงาแล้วนี่จะมีโลโก้สามเหลี่ยมตรงนี้เพราะว่าคันนี้กุญแจของเขาจะเป็นคีย์การ์ดครับคีย์การ์ดแบบนี้เลยเราจะเปิดก็คือเราแตะนี่ครับตรงสามเหลี่ยมปุ๊บเขาก็จะยืดออกมาพอมือยืดออกมาเราก็เปิดมาอย่างนี้ครับจะให้ดูว่ากระจกของเขาเป็นแบบไร้ขอบแล้วทั้ง4บานของเขาอ่ะจะเป็นกระจกแบบที่เป็น2ชั้นนะแล้วประตูครับเป็นแบบ soft close ด้วยปิดอย่างนี้แก๊กเข้าไปแต่ว่าจะให้ดูตรงนี้ ข้างในพอเปิดออกมาครับจะมีโลโก้คำว่านี่ต้องเปิด2อ้าง 1948 ก็คือเป็นแบรนด์ของ Lotus เนี่ยตั้งแต่ปี 1948 ครับ วิธีการล็อกของเขาล็อกอย่างนี้แปะ ปุ๊บเขาจะล็อกนี้เข้าไปแต่ข้อเสียก็คือเจ้าสามเหลี่ยมเนี่ยมาแค่ข้างเดียวครับคือฝั่งคนขับไล่มาตรงนี้ครับเป็นดำเงาหมดเลยแล้วก็เห็นตรงนี้ไหมก็เป็น aerodynamic แล้วคืออากาศอาจจะผ่านตรงนี้เข้ามาครับแล้วทะลุออกด้านหลังนี้คือเรื่องของความ flow อากาศของคันนี้คือแบบดีมากนะมาดูด้านล่างครับล้อด้านหลังใหญ่กว่าด้านหน้าอีกอย่างที่บอกครับจะเป็นล้อลาย double cut นะแต่ว่าด้านหลังครับน่าจะกว้างมากจะเป็น315 30 R23 ถามว่านุ่มไหมนุ่มนะคือคันนี้ ช่วงล่างของเขาจะเป็นถุงลมหมดเลยแล้วก็สามารถปรับระดับขึ้นลงได้ด้วยครับ5ระดับด้านหลังครับด้านหลังมีมิติที่แบบน่าสนใจมากๆเริ่มจากด้านบนแล้วกันด้านบนของเขาอะสปอยเลอร์ชิ้นนี้มันจะไม่ได้ต่อเนื่องกันจนสุดมันจะเป็นปีกสองข้างซ้ายกับขวาอย่างนี้เพราะว่าตรงกลางครับจะเป็นที่อยู่ของเรดาร์ด้านหลังนะใหญ่เบ้อเร่อเลยแล้วก็ท้ายครับเห็นไหมของเขาอะกระจกที่เป็นสีดำใช่ไหมอยากให้ดูด้านข้างอีกครั้งหนึ่งคันนี้จะเป็นกระจกหน้าใสหลังทึบครับด้านหลังของเขาอ่ะจะเป็นกระจกดำอันนี้ไม่ได้ติดฟิล์มนะแต่ว่าเอาจริงๆนะร้อนมากคนขับอ่ะอยู่ด้านหน้าน่าจะเป็นหน้าทึบหลังใสมากกว่าเนาะชิ้นหลังครับที่บอกเมื่อกี้เนาะที่เป็นชิ้นคาร์บอนที่แตกต่างกันออกมาก็คือจะมีชิ้นบนกับชิ้นล่างแต่ว่าตรงนี้จะให้ดูไฟก่อนไฟด้านท้ายเขาเป็นเส้นเส้นสุดซ้ายสุดขวาเลยแล้วแบบสวยมากอันเนี้ยที่ผมชอบสุดนะของเจ้า Eletre ก็คือนี่โพรงนี่ครับรูระบายอากาศใหญ่แบบใหญ่มากคือมาเลยคือมองลงไปอ่ะคือเห็นยางรถยนต์เลยใต้ไฟท้ายครับ LOTUS จะเป็นสีเงินมานะแต่ถ้าเกิดใครอยากได้สีดำเพิ่มอีก 10,000 บาทครับแล้วก็กล้องท้ายมีมาให้นี่ที่บอกชุดแต่งข้างล่างตัวนี้ที่เป็นชิ้นคาร์บอนที่พูดถึงจะเป็นชิ้นหน้ากับชิ้นหลังแล้วก็ตรงกระจกมองข้างเนาะท้ายครับเราเปิดตรงนี้ก็ได้เดี๋ยวเตะเปิดก็ได้แต่พอเนี่ยปัญหาที่บอกก็คือว่าพอคีย์การ์ดอ่ะอยู่กับตัวเราเตะเปิดอย่างเงี้ยก็ไม่เปิดกดอย่างเงี้ยก็ไม่เปิดเราต้องเอาคีย์การ์ดตรงเนี้ยไปแตะด้านข้างเขาปลดล็อกละมือยื่นออกมาละเราสามารถมาด้านหลังครับแล้วก็กดเปิดขึ้นมา ปึ๊บ ฝาท้ายของเขาใหญ่แล้วก็สูงมากเข้าห้างก็ระวังนิดนึงครับในนี้ครับลึกลึกแบบเนี่ยโอ้โหสุดมือเลยแล้วตรงนี้ครับเขาจะมีปุ่มในการเอารถขึ้นหรือเอารถลงคือเพื่อความสะดวกในการขนของขึ้นรถอ่ะเราสามารถกดตรงนี้เพื่อให้ตัวรถอ่ะยุบลงไปได้ครับ ฝาชาร์จครับกดอย่างนี้เลย เลื่อนออกมาเลื่อนมาสวยมากอ่ะ AC DC มีพร้อมครับวิธีปิดของเขากดตรงนี้ น้องก็จะเลื่อนปิดมาแบบสวยๆเลยอ่ะเดี๋ยวเราเปิดฝาห้องเครื่องกันคันนี้ต้องดึง2ครั้งอยู่ด้านฝั่งซ้ายครับนี่2ครั้ง แล้วก็ไปด้านหน้าฝาหน้าเปิดขึ้นมาเฮ้ยเบามากสวยครับก็จะมีที่เก็บของนี่เขาจะมีเขียนนี้1948อีกแล้วแล้วก็ Eletre เป็นชื่อรุ่นเนาะเปิดขึ้นมาครับเก็บของได้นิดๆหน่อยๆแค่นี้เอง ดูด้านในกันครับว่ามีอะไรมั่ง มิติตัวถังกว้าง 2,019 มิลลิเมตร ยาว 5,103 มิลลิเมตร สูง 1,636 มิลลิเมตร มาดูภายในของเจ้า Lotus Eletre R กันครับ ข้างในเหมือนกันกับตัวของตัว S ชอบนี้พวงมาลัยก่อน เริ่มจากพวงมาลัยครับ น้องจะตัดมาทั้งบนทั้งล่างเลย คือข้างล่างเนี่ยตัดมาเนี่ยทำให้คนที่แบบว่านั่ง ถ้าเป็นคนตัวใหญ่ขาอ้วนๆเนี่ย ตรงเนี้ยจะไม่ไปเสียดสีครับ แล้วก็ข้างบนเขาตัดมาให้ด้วย แล้วมีตรงนี้นี่ เป็นสีเงิน จะเป็นตัว mark ที่เป็น center นะ อันเนี้ยช่วยเราในการขับขี่ได้เยอะมากครับ ทรงพวงมาลัยคือสวยมาก แล้วก็วัสดุที่ให้มาคือดีครับ ตรงนี้ 2 ข้าง ซ้ายกับขวา อันเนี้ยไม่ใช่ paddle shift ฝั่งขวาเนี่ยจะเป็น Drive Mode ครับ แล้วก็ฝั่งซ้ายเป็น Regen จะบอกว่าเรื่องของการ Regen คันนี้ตั้งได้ 3 ระดับ แล้วตอนนี้ที่เราขับมาเราตั้งระดับสูงสุดเลยคือระดับ 3 มันไม่ขมำมันไม่ถึงขนาดกระชากให้เราบอกว่าหน้าเป็นอย่างเงี้ย แต่ว่ามัน regen ได้แบบว่าแบบมันค่อนข้าง smooth ครับ แล้วก็ฝั่งขวาจะเป็น Drive Mode Drive Mode เนี่ยจะมีทั้งหมด 6 โหมดครับ ก็จะมีโหมด Track ครับ Individual Sport Tour Range แล้วก็ offroad สิ่งที่ชอบคือแต่ละโหมดของเขาอ่ะจะมีสีเฉพาะตัวนะ แนะนำครับให้ขับเป็นโหมด Range หรือว่าโหมดทัวร์เพราะว่ามันจะค่อนข้าง smooth แล้วก็จะกินไฟค่อนข้างน้อยครับ คอนโซลด้านบนครับจะเป็นสีเทาเทาเข้มๆเลยสองข้างจะออกแบบมาสมมาตรกันนะ แล้วก็จะมีจอครับ จอฝั่งนี้จะเป็นเล็กๆสำหรับคนขับ ก็ข้อมูลอ่ะครบ คือตอนแรกขึ้นมาวิจอเล็กนิดเดียวเองดีไหมดี มันคมชัดมากแล้วก็ข้อมูลบอกครบครับ แล้วก็ทั้งสองข้างเนี่ยจะมีตัวของไฟ ambient light นี้มาให้ ก็จะปรับได้จากหน้าจอตรงกลางนะ เสาครับหุ้มวัสดุมาอย่างดีเลยคือนวลมือมากแล้วก็นี่การออกแบบแบบนี้ของเขาอะคือสวยมากครับประณีตมาก ตรงนี้จะเห็นเป็นช่องเว้าใหญ่ๆ เขาไว้ทำอะไร คือตัวนี้กระจกมองข้างที่ให้มาเป็นกระจกปกติ แต่ถ้าจะเพิ่มเงินอีก135,000จะได้เป็นตัวกระจกที่เป็น digital camera ครับเขาจะถ่ายภาพแล้วก็จะยิงภาพเข้ามาเป็นจอยตรงนี้ ด้านนี้ครับจะเป็นลำโพง ลำโพงของคันนี้ตัว R เนี่ยได้ลำโพงมา 15 ตัว แต่ตัว S ได้ลำโพงมา 23 ตัว ต่างกันนะ คือตัว S เนี่ยเน้นเรื่องของการแบบว่าแบบขับฟังเพลงสบายๆ แต่ว่าตัว R อย่างที่บอกครับเน้น performance ฉะนั้นลำโพงที่ให้มาเนี่ยก็จะน้อยหน่อย แต่ว่าไปเพิ่มเองได้นะ ก็ติ๊ก option เพิ่มได้ ลำโพงครับจะเป็นของ KEF ก็เป็นแบรนด์จากอังกฤษ ทั้งดีไซน์แล้วก็เสียงคือแบบดีมาก แผงควบคุมกระจกครับก็จะซ่อนเข้าไปค่อนข้างลึกหน่อย คือการควบคุมกระจกเนี่ยเรียกว่ามีลูกเล่นมีความซับซ้อน แต่ว่าใช้ค่อนข้างยาก คือต้องกดมุมบนซ้ายนี้ครั้งหนึ่ง เสร็จแล้วการปรับกระจกซ้ายกับขวาเนี่ยเรามาปรับตรงนี้ครับ คือปุ่มเนี้ยเป็นปุ่มอเนกประสงค์ ถ้าเรากดที่เมนูฟังก์ชันตรงนี้สำหรับการปรับกระจกเนี่ยก็จะปรับตรงนี้ซ้ายขวาขึ้นลงก็จะเป็นเรื่องของกระจกครับ แต่ถ้าเราไม่ได้กดอันนี้ ปุ่มอันเนี้ยฝั่งขวาจะเป็นที่อยู่ของการปรับโหมดเรื่องของการเพิ่มเสียงลดเสียงแล้วก็ปรับเพลงครับ ปุ่มนี้ครับเป็นปุ่มเปิดประตู คืออันเนี้ยเขาไม่ได้มีมือจับเปิดประตูนะ เราสามารถจะกดตรงเนี้ยแล้วก็ดันประตูออกไปได้เลยครับ ด้านล่างครับจะเป็นปุ่มในการเปิดฝาท้าย แล้วก็ทั้งซ้ายทั้งขวาเนี่ยจะมีตัวปุ่มการเปิดประตูฉุกเฉินครับ ถ้าเจ้าปุ่มที่เป็นไฟฟ้าด้านบนไม่ทำงาน เราก็สามารถจะดึงสลักตรงนี้เพื่อเปิดประตูได้ จอกลางครับจะเป็นศูนย์กลางการควบคุมเลย อันนี้คือตัวหน้าหลักก็จะเป็นรูปของรถ แล้วก็จะบอกเปอร์เซ็นต์ที่แบตยังเหลืออยู่ อันนี้บอกว่า 80%เหลือวิ่งได้อีก 324 กิโล คือคันนี้ระยะทางที่เขาเคลมเอาไว้เนี่ยในการวิ่งได้ตามไอ้ WLTP เนี่ยจะอยู่ที่ 490 กิโล แต่ว่าเมื่อกี้เรารับรถมาแบตอยู่ที่ 99%ก็คือเต็มแหละ เขาขึ้นหน้าจอตรงนี้ว่าวิ่งได้ 409 โลครับ ก็ระยะทางในการขับขี่เนี่ยจะขึ้นอยู่กับพฤติกรรมการขับขี่ ขึ้นอยู่กับสภาพการจราจร แล้วก็ขึ้นอยู่กับอุณหภูมิด้วยครับ มาที่หน้าจอการควบคุม หน้าหลักเนี่ยจะเป็นรูปรถ การที่เราแตะรูปรถเนี่ยเราสามารถจะหมุนแบบนี้ครับ ก็จะเป็นหน้ากับหลังนะ แตะไปอีกครั้งหนึ่งนี่เขาจะมีการเปิดฝาท้าย อันนี้ก็จะเป็นการควบคุมสปอยเลอร์ครับ สปอยเลอร์ท้ายเนี่ยเราสามารถจะปรับได้ อันนี้อยู่ที่ P2 ถ้า P1 เขาจะลดลงมา แล้วก็ P0 ก็คือปิดเลย แต่ว่าการขับขี่จริงๆ ถ้าความเร็วขึ้นตัวนี้น้องก็จะขึ้นเองครับ อันนี้ครับจะเป็นเรื่องของแผนที่ แล้วก็ฟากฝั่งขวาเนี่ยจะเป็นเรื่องของ LiDAR ครับ ตอนนี้เราจอดอยู่คันเดียวไม่มีใครใช่ไหมน้องก็จะขึ้นรูปรถคันนี้โดดๆเลยครับ แต่ว่าพอเราขับรถเนี่ยมันมีรถมอเตอร์ไซค์รถเก๋งหรือแม้กระทั่งคนข้ามถนนเนี่ยน้องก็จะขึ้นมาตามจริงแบบครบทุกอย่าง แล้วก็ตรงนี้ครับ ข้างบนจะเป็นรูปที่บอกว่าการใช้ความเร็วเนี่ย speed limit ของกฎหมายหน้าถนนเส้นนั้นๆน่ะอยู่ที่เท่าไหร่ครับ ถนนแต่ละเส้นอ่ะการจำกัดความเร็วอ่ะมันจะไม่เท่ากัน ฉะนั้นเขาจะขึ้นบอกเลยครับว่าเส้นเนี้ยจำกัดความเร็วที่เท่าไหร่ อย่างอันเนี้ยรถใหญ่เขาจะเข้าเขาก็จับได้ครับ แล้วข้างๆมีคนเดินเยอะแยะ มีมอไซค์รถเล็ก แต่เนี้ยจับผิดนะ ข้างๆไม่มีรถสำล้อ
อ๋อมันคือมอเตอร์ไซค์คันนี้
คือมอไซค์คันนี้ อันนี้เป็นกล้องรอบคัน ดูระยะ ถ้าเราเข้าไปใกล้ๆอ่ะ เขาจะวัดเป็นเซนติเมตรที่เหลือให้ด้วยนะ ขอใกล้ๆหน่อย เนี่ย66 เซน อย่าเข้าไปใกล้กว่านี้ ข้างหน้าดูแบบหวาดเสียวมากครับ แต่จริงๆยังเหลือนะระยะ อันเนี้ยคือมอเตอร์ไซค์ที่เขาจอดอยู่ แต่เขาก็จะกระพริบนะเหมือนกับมีคนขึ้นขึ้นลงลงจริงๆมันไม่มี
เป็นซุ้มวินมอเตอร์ไซค์ใช่ไหม
ใช่ เป็นวิน หน้าซอย
เห็นไหม
ปุ่มฟันเฟืองกดเข้ามา นี่ อันนี้อยู่ที่ Drive Mode เมื่อกี้อยู่ เราก็กดมาที่ตัวนี้ครับ ปุ่มแรกเลย อันนี้จะเป็นการควบคุมในการปลดล็อกการขึ้นรถนะ แล้วก็ตรงนี้ครับ เรื่องของไฟ Light กดเข้ามา นี่ Ambient Light ข้างในเนี่ย เราสามารถจะเปลี่ยนสีตั้งค่าตรงนี้ได้ แล้วก็จะปรับความสว่างหน้าจอก็เลื่อนตรงนี้เอาครับ Drive Mode อันนี้ ที่เรากดเมื่อกี้เนาะจะมีทั้งหมด 6 โหมดครับ แล้วก็นี่ เดี๋ยวเรากดมาที่ตัวนี้ก่อน individual หรือไหนก็ได้ เห็นไหมมันจะมีการปรับโหมดความสูงเนี่ยอยู่ 5 ระดับครับ จะมีสูงสุด มีสูง อันนี้อยู่ที่ standard นะ แล้วก็ต่ำ แล้วก็ต่ำมาก Safety ครับ กดเข้าไป อันนี้ไอตัว Lane Keep Assist เนี่ย ทุกครั้งที่เราสตาร์ทเครื่องขึ้นมาใหม่เนี่ยเขาจะตั้งอยู่ที่แบบ alarm ครับ ถ้าเราไม่ชอบไม่อยากใช้แล้วก็กดปิด ก็ต้องเป็นการกดปิดทุกครั้งนะ เรื่องของ sound ครับ คันนี้จะมากับลำโพงของ KEF อย่างที่บอกเนาะ จะมี Source ครับ แล้วก็มี Stage เนี่ยรูปแบบเขาก็จะขึ้นรูปนี้มาให้เราดูชัดๆเลย แล้วก็ Spatial อันนี้ก็จะเป็นแบบแวดล้อมเราเหมือนกับจะเป็นตัวของโรงหนังเลย Display ครับ กดเข้ามา ตรงนี้ก็จะสามารถปิดหน้าจอได้ กด Turn off ปุ๊บ หายไปแล้ว ถ้าอยากให้น้องกลับมา กดครับก็จะกลับมาเอง ที่เหลือก็จะเป็น Account ครับ Privacy แล้วก็ System มันมีปุ่มนี้ครับ System กดเข้ามา นี่ Voice Wake Up คืออะไร อันนี้เรากดที่ Female ก่อน แล้วเราก็จิ้มดูเขาบอกว่า ให้เรียกขึ้นมาด้วยอะไรนะ ไหนพูดสิ
Hi Lotus.
How can I help?
อุ้ย อันนี้เป็นเสียงผู้หญิง ลองกดที่นี่ครับ เสียงผู้ชายดู
Hi Lotus.
Hi Lotus.
How may I help you?
Hi Lotus.
What would you like me to find for you now?
Cafe.
I am sorry, but I can't help you with that right now.
แอร์ครับ นี่เห็นไหมจะมีแยกซ้ายแยกขวา คันนี้เป็นแอร์4โซนเลย เราสามารถจะปรับอุณหภูมิแบบนี้ก็ได้ กดค้างครับ แล้วก็เลื่อนเอา นี่ พอเลื่อนเป็นแถบอย่างเงี้ย ก็จะปรับอุณหภูมิได้ หรือเราจะกดไปทีละขั้นอย่างนี้ก็ได้ครับ แล้วสังเกตไหม ถ้าเรากดปรับอุณหภูมิให้ร้อนขึ้น ไฟก็จะเป็นสีแดงครับ ถ้าเรากดให้มันเย็นลง นี่ก็จะเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงิน อันนี้ก็น่ารักดี แล้วพอเรากดเข้ามาข้างใน นี่ ตรงนี้ถ้าเราอยากให้อากาศมันหมุนเวียนอยู่ข้างในต้องกดที่ปุ่มนี้ครับ ทุกครั้งที่ขึ้นมาเนี่ยเราจะตั้งที่ auto เราก็กดอีกครั้งหนึ่งก็จะกลายเป็นอากาศเข้า แล้วก็กดครั้งที่3ครับ นี่ก็จะกลายเป็นแบบนี้ อากาศหมุนเวียนในรถ แล้วตัวนี้ครับก็จะมีตัวฟอกอากาศให้ด้วย เรื่องของทิศทางแอร์ในการปรับเนี่ยเราจะไม่มีการปรับตรงนี้ละ เขาต้องมาปรับตรงนี้ครับ เลื่อนเอา ซ้าย ขวา ขึ้น ลง ทั้งตรงกลาง แล้วก็ทั้งด้านซ้ายกับด้านขวาของคนขับกับคนนั่งครับ เราก็สามารถปรับตรงเนี้ยให้มันออกมาเนี้ยคือปรับที่หน้าจออย่างนี้ได้เลย แต่ถ้าในส่วนของแอร์ใครไม่อยากจะมาปรับที่เป็นตัวหน้าจอดิจิตอลแบบนี้เขามีตรงนี้ให้ครับ นี่ดันขึ้นก็คือสีแดงก็คือเพิ่มอุณหภูมิเนาะ ดันลงเป็นสีน้ำเงินก็คือลด แล้วถ้าไม่อยากใช้แอร์แล้วกดนี้ครับ ก็คือปิด ปิดเฉพาะข้างด้วยนะ ฝั่งนี้ปิด ฝั่งนู้นเปิด กดอีกทีครับ ก็กลายเป็นเปิดมา เห็นผมวางการ์ดนี่ไหม การ์ดเนี่ยมันคือการเปิดปิดตัวรถใช่ไหม แต่ว่าพอเราขึ้นมาเนี่ย ถ้าเราเอาการ์ดไว้กับตัวหรือไว้ที่ไหนก็แล้วแต่เนี่ย มันจะไม่สามารถเข้าเกียร์ได้ครับ น้องจะไม่ยอมออกตัวนะ การที่จะเข้ามาในรถเนี่ยแล้วก็สตาร์ทรถก็คือว่าเราวางนี้ปุ๊บ แอร์ติด ตรงเนี้ยเราก็สามารถเข้าเกียร์แล้วออกรถได้เลย แผงตรงกลางครับ อันนี้ยังคงเป็นการควบคุมเรื่องของแอร์อยู่ ส่วนด้านล่างแถวนี้จะเป็นล็อกกับปลดล็อก อันนี้กดปุ๊บ ก็จะเป็นการล็อกรถครับ แล้วเนี่ยปุ่มตรงกลางคืออะไร กดครับ มันคือเก๊ะด้านข้างปุ๊บเขาจะเปิดมาแบบนี้ แต่ว่าเราใช้ได้เฉพาะการกดเปิดนะ ถ้าปิดเอามือดันครับ เกียร์ครับยื่นขึ้นมาแค่นี้เข้าใจง่ายๆเลยคือเกียร์ R เกียร์ N เกียร์ D ไม่มีอะไรซับซ้อน แล้วก็จะเข้าจอด park ก็คือกดแค่ตรงนี้ครับปุ่มที่ต่ออยู่ตรงนี้ครับอยู่ในระยะที่พอดีกับนิ้วมากๆเลย แล้วตรงนี้ครับวัสดุบุมาคือแบบดีมากครับเป็นแบบหนังกลับนะ นุ่มมือมากสองอันนี้คืออะไรมันคือนี่ครับ ที่เสียบแก้วกดลงไปอย่างนี้ได้ มันจะมีช่องเล็กกับช่องใหญ่ช่องใหญ่ดูซิว่าสามารถใส่เจ้ากระติกนี้ได้ไหมกระติกจากแกรนด์เซ็นเตอร์พอยต์นะมันต้องแกรนออกมาอันนี้กดลงไปพอดีครับอันนี้ก็คือแบบว่าลึกนะแล้ววิธีการเอากลับขึ้นมาทำยังไงดึงกระติกออกครับแล้วก็กดปุ่มจะมีปุ่มตรงนี้ปุ๊บน้องกลับขึ้นมาครับก็จะเรียบเหมือนเดิมแล้วที่เท้าแขนครับความสูงทำมาได้ค่อนข้างพอดีเปิดขึ้นมาดูซิว่าลึกไหม ลึกมากมากขนาดที่ว่าเนี่ยใส่กระติกอันนี้ลงไปอ่ะคือจมปิดมิดครับแล้วข้างในก็จะมีที่เสียบ USB Type C มาให้อีก2จุดแล้วฝั่งซ้ายครับจะมีจอสำหรับคนนั่งนะคนนั่งก็สามารถจะเปลี่ยนคลื่นหรือว่าเปลี่ยนเพลงจากตรงนี้ได้เลย เบาะครับเบาะออกแบบมาสวยมากทรงจะบอกเป็นสปอร์ตเลยนะแล้วก็จะมีรูระบายอากาศมาเพียบเลยครับแล้วตรงนี้หัวหมอนจะมีตัวอักษรอันนี้คือ ACBC จะย่อมาจาก Anthony Colin Bruce Chapman นะอันนี้เราถามมาจากทาง Lotus เลยก็คือจะเป็นชื่อของผู้ก่อตั้งครับ ด้านหลังครับขึ้นมาการตัดเย็บการตกแต่งคือเรียบหรูแล้วก็วัสดุคือแบบดีมากตรงนี้ครับปุ่มอ่ะจะมีปุ่มกระจกอยู่2อันตอนแรกเข้าใจว่าจะเป็นอันนึงอ่ะเป็นปุ่มของกระจกอีกอันนึงปุ่มของม่านไม่ใช่มันคือปุ่มนึงอ่ะของฝั่งนี้อีกอันนึงอ่ะคือของฝั่งตรงข้ามครับลองกดมาดูไม่สุดกระจกหน้าก็ไม่สุดกระจกหลังก็ไม่สุดแล้วก็ตรงนี้ครับจะเป็นปุ่มในการเปิดประตูบางด้านนอกนะวัสดุที่ทำมาตรงนี้คือนุ่มมือมากๆครับด้านล่างครับจะมีตัวสลักอันนี้ก็เป็นการออกจากประตูฉุกเฉินนะถ้าปุ่มนี้มันไม่ทำงานครับลำโพงก็จะมีด้านหลังมาอีก 1 2 3 ด้านบนครับนี่เสา B จะมีช่องแอร์ตรงนี้ด้วย Headroom ครับเหลือๆเลยคือ1ฝ่ามือแนวตั้งแล้วก็อันนี้ผมสูง168นะข้างบนครับวัสดุคันนี้เป็น hardtop วัสดุคือหุ้มมาแบบนุ่มดีมากมือจับมีมาให้ทั้ง4คนครับแล้วตรงนี้ที่ของลำโพงแล้วก็ไฟส่องสว่างแบบรูดนี่ รูดเต็มๆนิ้วหน่อยนะแล้วก็ปิดครับก็แค่รูดกลับอันนี้ในส่วนของ legroom เหลือแบบเยอะมากๆเลยอันนี้คือนั่งแบบสบายมากครับแล้วก็นี่ตัวเบาะของเขาหุ้มมาเนี่ยจะเป็นผ้านะแล้วก็หุ้มแบบบนวัสดุที่มันแข็งครับตรงนี้ จะมีตัวของที่เก็บของมาให้เป็นแบบแข็งด้วยแล้วก็ชอบอันนี้จะเป็นสีเงินเงาวับเลยตรงกลางครับจะเป็นที่อยู่ของช่องแอร์แล้วก็จะเป็นจอสำหรับคนนั่งหลังนะจะสามารถปรับสิ่งต่างๆได้เหมือนกับคนข้างหน้าเลยคือไม่ต้องยุ่งกับคนด้านหน้าเลยครับแล้วก็จะเป็นแอร์ทั้งหมด4โซนนะตรงกลางครับนี่ ช่องตรงนี้มันจะแทบไม่นูนขึ้นมาเลยคือแบบตื้นมากๆฉะนั้นคนที่ต้องนั่งเป็นคนที่5ตรงนี้นอกจากมีแอร์แล้วพื้นตรงนี้คือเรียบมากครับเบาะครับเย็บมาประณีตมากรูระบายอากาศมีมาเยอะแล้วก็จะมีเข็มขัดนิรภัย ISOFIX มีมาให้ครับที่เท้าแขนครับใหญ่เบ้อเร่อเลยดึงลงมาอย่างนี้นุ่มนะตรงนี้มันนุ่มมากแล้วก็นี่ทำมาสวยครับมีลวดลายเป็นเงาๆแล้วก็กดออกมานี้ที่ใส่น้ำมาดูว่าใส่กระติกไซส์ใหญ่ได้ไหม ได้พอดีเลย แล้วก็ตัวนี้แข็งแรงค่อนข้างมากครับ รับน้ำหนักไหวอยู่นะ จากที่ใช้มาครับคันนี้น้องเป็น Hyper SUV นะ ศักยภาพของน้อง performance ของน้องคือแบบเยอะมาก 905 แรงม้ากับแรงบิดอีก 985 นิวตันเมตร0ถึง100 คันนี้เขาเคลมเอาไว้ที่ 2.95 วินาที ก็คือ 3 วิแหละ ถามว่าทำได้ไหม ได้ คือแรงแบบแรงพรวดเลย แต่ว่าไม่แนะนำให้ทำ มันอันตราย การควบคุมรถอ่ะคือรถโอเค firm ช่วงล่างดี แต่ว่าบางครั้งเราอาจจะบอกผิดพลาดอะไรเงี้ย คือ0ถึง100ภายใน 3 วิอ่ะมันค่อนข้างจะแบบแรงจนน่ากลัวครับ ช่วงล่างคันนี้เป็นแบบถุงลมครับ ถุงลมของเขาเนี่ยสามารถปรับระดับขึ้นลงได้ 5 ระดับ แล้วก็ความนุ่มความสบาย การนั่งการขับขี่คือสบายจริง แล้วลองลูบไปบนถนนที่แบบว่าปูป่า แล้วก็บอกเป็นคลื่นๆลูกระนาดใช่ไหมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งคือฝาท่อมันไม่เสมอไม่สนิท 123 คันนี้ใหญ่สวย แต่ถามว่ากระแทกไหมไม่ค่อย การใช้งานจริงคือการทรงตัวอย่างเงี้ยคือแบบ balance คือดีมากครับ คันนี้เป็นรถ BEV แบตเตอรี่ล้วนๆ ความจุของเขาคือ 112 กิโลวัตต์ชั่วโมงครับ และอย่างที่บอกพอเขาเป็น SUV เนี่ยหลักๆ คือคุณต้องลุยได้จริงๆ ไม่ใช่แค่แบบเป็นทรง SUV แล้วก็บอกว่าแบบลุยไม่ได้ ใช้งานจริงไม่ค่อยได้ คันนี้มันมีโหมด offroad ซึ่ง offroad ตัวนี้ก็คุยกับโลตัสแล้วคือใช้งานได้จริงๆไหมใช้งานได้จริง แต่เอาจริงๆนะคนที่ซื้อไปคงไม่ได้เอาคันนี้ไปลุย offroad จริงๆหรอก และส่วนของ ground clearance ครับค่อนข้างสูงเลยคือมีความสูงจากพื้นสูงสุดอยู่ที่ 27 เซนก็สูงนะลุยได้สบาย คนนั่งโดยสารครับที่นั่งตอนหลังคือแบบใหญ่มากกว้างมากการนั่งเนี่ย headroom legroom คือแบบสบายมาก อีกอย่างหนึ่งตัวเบาะของเขาสามารถปรับได้ เราจะสามารถปรับชันหรือว่าปรับเอนตรงนี้ได้ครับจะเป็นแบบ 60-40 นะ 6,590,000 บาท คือราคาเริ่มต้นของเจ้า Lotus ELETRE R คันนี้นะครับ ก็ใครอยากได้ออปชันอะไรก็ไปติ๊กแล้วก็ไปเพิ่มเอาเอง วันนี้ขอบคุณ Lotus Car Thailand ครับ ขอบคุณสุทธิพักลีเกิลปรึกษากฎหมายโทร 08 2424 9924 ขอบคุณกล้องติดรถยนต์ซีนจากซีนแกดเจ็ต ขอบคุณทุกคนด้วย ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ไปแล้วครับ สวัสดีครับ
Hustle hard, hustle every single day. I'll be making moves till I'm buried in my grave. To the system, I don't wanna be a slave. I've been doing shit my way, or the highway.